ครับสวัสดีครับ หลายครั้งครับที่มีลูกค้าถามเข้ามาว่าเอ๊ะพี่ครับผมใช้ปืนรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ควรที่จะใช้กล้องอย่างไรดี วันนี้ผมเลย เออ ขอเสนอและขอเสนอเป็นไอเดียแล้วกันในการเลือกกล้องติดปืนสำหรับตัวผมเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าวิธีผมถูกหรือผิดได้ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังว่าวิธีเลือกกล้องผมเลือกยังไง ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับด้วยส่วนตัวผมเอง ถ้าผมต้องการยิงเร็ว ต้องการ ยิงในระยะที่ไม่ไกลมากนะเช่น ห้าสิบเมตรลงมา ผมจะเลือกใช้กล้อง ที่เป็นกล้อง red dot ข้อดีของกล้อง red dot ก็คือจะเป็นกล้องจุดแดง เวลาเรายกขึ้นมาจะเห็นจุดแดงๆนะครับจะวางทับบนตัวเป้าซึ่ง กล้องลักษณะนี้ จะทำให้เราจับเป้าหมายได้เร็วจับเป้าได้เร็วแล้วก็ยิงได้เร็ว แต่ก็จะมีข้อเสียคือพอระยะไกลออกไปแล้วเนี่ย ตัวจุดแดงที่เราเห็นเนี่ยกับเป้าเนี่ย มันจะมีขนาดต่างกันพอสมควรซึ่ง จะทำให้การยิงละเอียดได้ยากมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะต่างจากกล้องอีกแบบหนึ่ง ครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ กล้องอีกแบบนึงที่เรียกว่า rifle scope นะครับ ก็คือหน้าตาประมาณนี้ กล้องลักษณะนี้ จะมีกำลังขยายนะครับ บางตัวอาจจะเป็น สามถึงเก้า เท่าบางตัวอาจจะเป็น สี่ถึงสิบหก เท่าหรืออะไรก็ตามแต่ สำหรับผมเองผมจะเลือกใช้กล้องแบบนี้ก็ต่อเมื่อ ผมจะยิงจากระยะไกลหรือเป้าหมายนั้นมีขนาดเล็กมาก อย่างเช่นเป้าหมายอาจจะเป็นเป้า X ที่มีขนาดสักหนึ่งนิ้ว ที่ระยะสักห้าสิบ ขึ้นไปนะห้าสิบหลาขึ้นไป ก็จะเลือกใช้กล้องที่เป็นลักษณะนี้ครับอย่างที่บอกว่าข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถที่จะซูมได้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเห็นเป้าหมายจากระยะไกลได้ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นกล้องลักษณะนี้ก็จะจะ support กับคนที่ชอบยิงไกลๆ ครับก็โดยสรุปนะครับของตัวผมเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าตัวผมเองต้องการยิงเร็ว ต้องการ ยิงในระยะที่ไม่ไกลมากนะ ผมก็จะเลือกใช้กล้องที่เป็นกล้อง red dot ด้วยเหตุผลที่สามารถจะจับเป้าหมายได้เร็วนะครับแล้วก็ ยิงในระยะใกล้ๆได้ค่อนข้างจะดี แต่ถ้าต้องการยิงในระยะไกลนะครับเช่น เป้าหมายที่ต้องการยิงมีขนาดเล็กนะครับ ระยะตั้งแต่ห้าสิบหลาขึ้นไปไปกระทั่งหนึ่งร้อยหลาหนึ่งร้อยห้าสิบหลาผมก็จะเลือกใช้ ลักษณะของ rifle scope ที่มีกำลังขยายนะครับ เพราะว่ากล้องแบบนี้มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะขยายเป้าหมายได้ได้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับย่อระยะ จากไกลมาใกล้ได้ ผมไม่ได้บอกว่า วิธีไหนดีวิธีไหนไม่ดีหรืออย่างไหนดีกว่ากัน ท่านต้องตอบตัวท่านเองว่าท่านชอบกีฬายิงปืนแบบใดลักษณะใดยิงใกล้ยิงไกลยิงเร็ว นะครับยิงปราณีตนะ ก็ลอง ลองตอบคำถามตัวท่านเองนะครับแล้วก็ถ้าต้องการให้ เราแนะนำ product ตัวไหนเพิ่มเติมก็ สอบถามมาทางร้านได้ครับ OUTDOOR RANGSIT ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับบิ๊กคนป่ารายงาน หนึ่งสลันถ่ายภาพผู้การตัวมุกเขียนบทสวัสดีครับ